ได้เมนูหยังกินน้อมื้อนี้น้อแม่
โอ้ย ไข่มดแดง
ปากใส่หอมผักหวานพุ่นว่ะ
ใส่ผักหวานนำ ใส่อีตูนำ
ผักอีตูโอ้เป็นตาแซ่บแท้
ไข่มดแดงนำไข่นำ
ไข่มดแดง โอ้บ่ใส่บักพริกบ่ใส่ให้นำแน่นี่
ใส่ตัวมันมัก
ใส่หลายๆ
เอาเก็บใส่ ไข่สิออก ใส่อีกรอบมันมัก
อื้อ อยู่ๆอะ ได้กินเมนูหมกไข่มดแดงแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ อันนี้หมกที่สองบ่
หมกที่สอง
ได้สองหมกไข่มดแดง ซื้อมาสี่หมกจ้ะเป็นเงินสองร้อยบาทได้สองหมก
ใส่สองหมก ใส่ผักหวาน
อืม
เฮ้ยไหลออกแล้วออกแล้ว
แนวแซ่บใส่แนวแซ่บหลายๆพริก โอ้ยเฮีย ใบตองนี่ก็ต้อง ไป เผาไฟกันด้วยจ้ะ
ลนไฟ
ร่นไฟบ่บ่ได้เผา
ลนไฟให้มันอ่อน
ได้สองหมกจ้ะ อืม นี่จ้า หมก หมกใส่ไฟจังซี่จ้ะ ดังไฟ ดังไฟหมก เฝ้าเตาละจ้ะ แต่ว่าสุกแป๊บเดียวเองนี่หมกไข่มดแดงนี่ มันเป็นเมนู สุกง่ายเนาะจ้ะ เริ่มใหม่คักเลยได้แม่นี่ ไฟแห้งอยู่เด้เอาถ่านออกอีกบ่
เอาเสื้อเสื้อสีเทาตกจะรู้
บ่ ขี้เถ้ากบ นี่ ไฟอ่อนๆอ่ะ ใส่ หอมหอมหอม หิวข้าวแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ จะกินหมกไข่มดแดงแซ่บๆผู้เดียวแข็งๆ อันนี้หมกของเมยจ้ะ อันนี้หมกของพ่อกับแม่เมยจะกินคนเดียวแข็งๆ สมอยาก อ่ะ